พูดถึงเรื่องคอร์รัปชันทีไรนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวทุกทีเลย มันเป็นปัญหาใหญ่ที่อยู่กับสังคมไทยมานานมาก ไม่ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนไปกี่ชุด ปัญหานี้ก็ดูจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูครับว่า เงินภาษีของพวกเราเนี่ยมันรั่วไหลไปกับการจัดซื้อจัดจ้างในระดับท้องถิ่นได้ยังไง แล้วเรื่องนี้มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ จากข้อมูลของดัชนีการรับรู้การทุจริต หรือ CPI เนี่ยเขาชี้ว่าในปี 2560 ประเทศไทยได้คะแนนไปแค่ 37 เต็ม 100 เท่านั้นเองครับ โห ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงมากๆเลย และไอ้คะแนน 37 เต็มร้อยนี่มันบอกอะไรเราบ้าง คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการยื่นซองใต้โต๊ะเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นเลยว่านี่คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่ฝังรากลึกมากๆ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบกับการพัฒนาประเทศในทุกๆ ด้าน แล้วก็ยังบั่นทอนความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อหน่วยงานรัฐด้วย แล้วที่น่ากังวลกว่านั้นอีกนะครับ คือปัญหาเนี้ยมันดูจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ด้วย ดูจากจำนวนคดีทุจริตที่ยังค้างอยู่เนี่ยพุ่งไปถึงกว่า 12,000 คดีภายในปี 2558 ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าแค่คดีเดียวสร้างความเสียหายสักล้านหนึ่ง นี่หมายความว่าเงินภาษีของเราหายไปมหาศาลขนาดไหน เอาละครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพใหญ่ระดับประเทศไปแล้ว เราลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆกันดีกว่า ว่าจุดไหนกันแน่ที่เป็นพื้นที่สีแดง เป็นจุดที่มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการทุจริตเยอะที่สุด ดูจากกราฟนี่สิครับ จะเห็นชัดเลยว่าแท่งของอปท หรือที่เรารู้จักกันในชื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสูงโดดขึ้นมาเลย ซึ่งก็หมายความว่านี่แหละครับคือจุดที่มีเรื่องร้องเรียนการทุจริตเข้ามามากที่สุด และที่น่ากังวลก็คือ นี่เป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของพวกเรามากที่สุดเลยนะ แล้วในอปทเรื่องอะไรล่ะ ที่คนร้องเรียนกันเยอะที่สุดคำตอบก็คือเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างครับ พูดง่ายๆเลยก็คือกระบวนการที่หน่วยงานรัฐเอาเงินภาษีของเรา ไปซื้อของหรือจ้างคนมาทำโครงการต่างๆ นั่นเอง แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ โอ้โห เพราะมันคือเรื่องใกล้ตัวเราแบบสุดๆ เลยครับ ถนนหน้าบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นาน อ้าว เป็นหลุมเป็นบ่อซะแล้ว หรือว่าอาคารอเนกประสงค์ของชุมชนที่สร้างไม่เรียบร้อย ของที่ได้มาก็คุณภาพไม่ดี ทั้งหมดนี้เนี่ยอาจจะมีต้นตอมาจากปัญหาการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างนี่แหละครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้กันแล้ว เราจะมาเปิดแฟ้มดูกันให้ชัดๆเลยว่า กลโกงในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง ที่ทำให้เงินภาษีของเราต้องรั่วไหลไปเนี่ยเขามีวิธีทำกันยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจคำนี้กันก่อนนะครับ ทุจริตต่อหน้าที่ ตามกฎหมายเนี่ยมันก็คือการใช้อำนาจในตำแหน่งของตัวเองไปหาประโยชน์เข้าตัว หรือช่วยให้คนอื่นได้ประโยชน์แบบผิดๆ ซึ่งนี่แหละครับคือฐานความผิดหลักๆของเรื่องที่เรากำลังคุยกันอยู่ โดยปกติแล้วเนี่ยการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐเขาก็มีระเบียบของเขานะครับ มีอยู่ 5 วิธีหลักๆ นี่แหละ ไล่ไปตั้งแต่งานเล็กๆ วงเงินไม่เยอะไปจนถึงโครงการใหญ่ๆ ที่ต้องเปิดประมูลแข่งขันกันอย่างจริงจัง แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงแม้จะมีระเบียบที่ดูเหมือนจะรัดกุม ช่องโหว่มันก็ยังมีอยู่ดี คำถามก็คือ ในเมื่อมีกฎมีระเบียบตั้ง 5 ข้อแล้ว มันโกงกันได้ยังไง ช่องโหว่ที่ว่าเนี่ยมันไปซ่อนอยู่ตรงไหนกันแน่ โอ้โห จากข้อมูลของปปช นะครับ เขาเจอสารพัดกลโกงเลยแหละครับ อย่างที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือการล็อกสเปค คือไปกำหนดคุณสมบัติของที่จะซื้อให้มันเจาะจงมากๆ จนมีแค่บริษัทของพรรคพวกตัวเองที่ทำได้ หรือการฮั้วประมูลที่ผู้รับเหมาไปตกลงกันเองหลังบ้านแล้วว่ารอบนี้จะให้ใครชนะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ทำให้รัฐต้องซื้อของแพงเกินจริง แล้วเราก็ไม่ได้ของที่ดีที่สุดด้วย พอเราเห็นสารพัดกลโกงแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกท้อใจ แต่เดี๋ยวก่อนครับ จริง ๆ แล้วมันมีแนวทางที่จะมาช่วยอุดช่องโหว่พวกนี้ได้อยู่ เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าจะสร้างระบบที่โปร่งใส และแข็งแกร่งขึ้นมาได้ยังไง หัวใจสำคัญของทางออกเนี่ยก็คือคำว่าธรรมาภิบาล หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า good governance นั่นเองครับ ซึ่งมันก็คือการบริหารที่ไม่ได้มองแค่ว่างานเสร็จ แต่ต้องมองด้วยว่ากระบวนการมันถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ แล้วก็ให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยหรือเปล่า หลักๆ เลยนะครับ ธรรมาภิบาลเนี่ยเขามีหัวใจอยู่ 6 ข้อ แต่ถ้าจะให้พูดง่ายๆ เลยก็คือ ทุกอย่างต้องทำตามกฎหมาย ต้องโปร่งใสให้คนทั่วไปเข้าไปดูได้ และที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนครับ แล้วมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือรากของปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากการปะทะกันของวัฒนธรรมสองแบบ คือวัฒนธรรมแบบอุปถัมภ์ที่มองว่าการช่วยพรรคพวกตัวเองเป็นเรื่องธรรมดา กับวัฒนธรรมพลเมืองสมัยใหม่ที่เรียกร้องความเท่าเทียมและความเป็นธรรม ดังนั้นการจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันให้ได้จริงๆ มันเลยต้องแก้ที่วิธีคิดแบบนี้ด้วย นอกจากหลักการต่างๆ แล้วเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งอาวุธที่ทรงพลังที่สุดเลยในการต่อสู้กับคอร์รัปชันซึ่งก็คือพลังของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ นั่นก็คือการที่คนในชุมชนเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างจริงจัง แล้วการมีส่วนร่วมที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่การบ่นหรือการโพสต์ลงโซเชียลนะครับ แต่มันคือการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการจริง ๆ ตั้งแต่ร่วมคิดว่าชุมชนอยากได้อะไร ร่วมวางแผน ร่วมลงมือทำไปจนถึงร่วมตรวจสอบตอนท้ายด้วย ซึ่งพอทำแบบนี้ได้เนี่ยโครงการต่างๆ ก็จะกลายเป็นของชุมชนอย่างแท้จริง และมันก็จะโกงกันได้ยากขึ้นมากๆเลยครับ มันมีคำพูดหนึ่งในงานวิจัยที่ผมว่าสรุปภาพได้ดีมากๆเลย เขาบอกว่าคอร์รัปชันเปรียบเสมือนมะเร็งร้ายของระบบราชการไทยครับ คือมันค่อยๆ กัดกินความเชื่อมั่น แล้วก็ทำลายการพัฒนาของประเทศเราไปอย่างช้าๆ สุดท้ายนี้ พอเราได้เห็นกลโกงและช่องโหว่ทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่า ใครจะมาแก้ปัญหานี้ แต่เป็นพวกเราในฐานะเจ้าของประเทศ เจ้าของภาษี จะสามารถใช้พลังของการมีส่วนร่วม เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ได้มากน้อยแค่ไหน